เอ้ยได้นะพอดีเลย เอามาล้วงเคล็ดไม่ลับสุดหล่อคนนี้บ้างดีกว่านะคะ ยิ่งเจอหน้ายิ่งใสไปทำอะไรมาบอกมาเดี๋ยวนี้
ครับ ก็ ดื่มน้ำเยอะๆอันนี้คือเรื่องจริงเรื่องจริง
เออแต่อันนี้มันก็คือเคล็ด อันนี้คือเรื่องจริงต้องดื่มน้ำ
ครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้มันตอบแบบดาราตอบแบบอะไรอย่างนี้แต่จริงๆมันคือเรื่องจริงถ้าดื่มน้ำเยอะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับผมหน้าตาหรือผิวพรรณมันก็จะเขาเรียกว่าจะมีความใสขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น
ใช่ ใช่เพราะคุณผิวหน้าคุณใสขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ครับ เขาเรียกว่าจะมีความใสขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น
ใช่เพราะคุณผิวหน้าคุณใสขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ครับ ครับแล้วก็
หรือว่า
หมั่นเขาเรียกว่าหมั่นบำรุง
ค่ะ บำรุงก็คือทาครีมบำรุงปกติเลยกันแดดทาไหมคะทาตลอดเนาะ
ครับทำครีมบำรุงครับผม ครับกันแดดต้องทาครับไม่งั้นเดี๋ยวเรื่องของฝ้าด้วยเรื่องอะไรด้วยครับ
แล้วพวกน่ะดีเขายังคน concept ที่นี่เราตั้งกันไว้กติกาก็คือถ้าเกิดได้ยินเสียงฟ้าหลอดฟ้ามันฟ้าร้องนะคะคุณยูโรโซ่ปุ๊บนะคะ
ครับ
กระตุกนิดนึงนะคะอ่ะก็เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าดื่มน้ำนอนพักผ่อนล่ะ
แล้วก่อนแต่ผม
นอนครบ 8 ชั่วโมงไหม
เรื่องนี้ผมทำไม่ได้
หรอ
ใช่เป็นคนทำงานหนักครับค่อนข้างนอนดึกพอสมควร
กี่โดยต่อวันนี้กี่ชั่วโมงคะ
โอ้ประมาณ 4 ถึง
หนึ่งวันหรอ
5ครับช่วงนี้ยิ่งหนักด้วยเพราะว่าช่วงนี้ถ่ายละครสองเรื่องด้วย
ก็คือมากสุดก็คือห้า โอ้
ครับ
ก็ค่อนข้างนอนพักผ่อนน้อยแต่บางคนก็
ครับแล้วก็เรื่องหนึ่งใกล้ปิดกล้องเรื่องหนึ่งเพิ่งเปิดใกล้ปิดกล้องก็จะถ่ายถึงเที่ยงคืน
อุ้ย แล้วเขานัดกองไปตอนเช้ากี่โมงคะ
ครับ 7 โมงครับ
7 โมงปิดกองเที่ยงคืน
ใช่แต่กว่าจะกลับออกมาถึงบ้านก็ดึกแล้วอ่ะประมาณตี
ตีหนึ่งกว่าจะอาบน้ำนอนทาครีมอีก
1 ใช่ ครับช่วงนี้ก็หนักอยู่
แน่นอนว่าเป็นดาราเขาก็ต้องแบบว่ามีการแบบ observe ผิวตัวเองนิดนึงเนาะไม่ใช่แค่การทาครีมบางทีมันอาจจะเอาไม่อยู่หรือทากันแดดต้องทากัน อยู่แล้วนะคะทุกคนแต่ว่าอยากจะรู้เคล็ดไม่ลับแล้วแหละว่ามีเทคนิคหรือว่ามีตัวช่วยไหมเพราะว่ามาที่ยูเรนัสคลินิกอยู่บ่อยๆอยู่แล้วมีตัวไหนที่ชอบไหมของยูเรนัสคลินิกที่ทำให้หน้าเราดีขึ้น
พูเซล พูเซลจะเป็นการกระชับของกระชับผิวหน้าครับผมจากหน้าที่แบบเราพักผ่อนน้อยเนี่ยจะทำให้รูขุมขนมันกว้างขึ้น
มันเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้แบบรูขุมขนเราเล็กลง
อ่ะ
ครับผมในเรื่องของความใสด้วยเรื่องความเย็นสบายที่สำคัญ
ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วอย่างนี้เนี่ยใครที่ไม่ได้มีเวลาหรือว่าไม่ชอบการฉีดคืออันนี้ไม่ฉีดถูกป่ะคะ
ใช่ ไม่ฉีดครับ
ก็คือนอนเฉยๆแล้วเขาก็จะมีตัวเครื่องช่วยผลักวิตามินถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องใช่ใช่ครับใช่
ก็คืออย่างแรกเลยได้ในเรื่องของรูขุมขนกระชับขึ้นนะคะใครที่รูขุมขนกว้างอย่างคนที่นอนน้อยหนึ่งเลยอ่ะผิวหน้าจะคือรูขุมขนจะกว้างสองก็คือแต่งหน้าไม่ติด
ฮะ ถูกต้อง
แป้งมันจะไม่เข้าไปเคยไหมมันจะไม่เข้าอ่ะ
ผมก็แปลกเหมือนกันนะทำไมมันไม่เข้าอ่ะรูขุมขนมันกว้างทำไมแป้งไม่เข้าไปอ่ะ
ก็คือความชุ่มชื้นมัน
มันผลักออกมาอีกเหรอ
ความชุ่มชื้นค่ะมันไม่ซึมเข้าไปความชุ่มชื้นผิวมันคือผิวแห้ง
ใช่ไหม ครับ
คนดื่มน้ำน้อยคนที่นอนพักผ่อนน้อยเนี่ย
ฮะ
มันจะมีปัญหาเรื่องผิวแห้ง
แล้วมันก็ผลัก
พอเราทาแป้งปุ๊บแป้ง
ดันออก
มันดันออกมามันเด้งออกมามันก็ทำให้รู้สึกว่าผิวหน้าทำไมลอยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวนี้ก็ช่วยได้ทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นแล้วก็ที่สำคัญพระเอกคนนี้บอกชื่นชอบมากเพราะว่ามัน cool cell เนาะมันอาจจะไม่ได้เย็นมากแต่ว่ามันก็ทำให้เรื่องของความผ่อนคลายเกิดขึ้นระหว่างที่ทำทรีทเมนต์ถูกไหม
ใช่มันเหมือนกับการนวดหน้าไปเบาๆด้วยแล้วก็ด้วยความเย็นที่มันสบายด้วยครับตัวนี้ก็สนใจเหมือนกันชอบ
ค่ะ ชอบนะคะ
ครับน่าสนใจสำหรับใครที่อยากลองนะ
นะคะก็ ใครที่อยากลอง Cool Cell แวะมาได้เพราะว่าตัวนี้รูขุมขนด้วยใครนอนพักผ่อนน้อยนะคะอยากให้ผิวหน้าเราชุ่มชื่นขึ้นนะคะก็แวะมากันได้นะคะ
แล้วข้างล่างมีอะไรบ้างครับข้างล่าง
ข้างล่างมีจานัสโปร ก็คือตัวตรวจผิวเครื่องนี้จากเกาหลีแต่ว่าตัว
อ๋อไว้ตรวจ
Cool Cell เนี่ยเป็นเครื่องที่มาจากอเมริกา
เบกา
USA แต่ว่าเครื่องตรวจผิวจะอยู่ด้านหน้าลิฟต์ แก้วใครยังไม่เคยตรวจผิวบ้างฮะ ตรวจผิวหน้า
เคยตรวจยังฮะ เคยตรวจหรือยังครับไม่ตรวจยกมือหน่อยฮะ
เคยตรวจยัง อะ
ทำไมไม่ลองไปตรวจสักทีอ่ะจะได้รู้ว่าหน้าเรามีปัญหาตรงไหน
ใช่จานัสโปนี่หลักการทำงานยังไงคะที่เคยสัมผัสมาเราคร่าวๆให้พี่หนุ่ยฟังนิดนึง
1 นาที
1 นาทีทำยังไงบ้าง
ครับเอา หน้าไปวางตั้งยิ้ม
ยิ้มเหรอต้องยิ้มด้วยเหรอหลับตาด้วยไหมไม่ต้องยิ้ม
ไม่ต้องยิ้ม ไม่ต้องหลับตา หรือเปล่าลืมแล้ว
<laughs> หลับตาแต่ว่าไม่ต้องยิ้ม
เอา
ใช่เพราะถ้ายิ้มปุ๊บมันจะ
ไม่ เราไม่อยากเป็นคนอื่นไง
อ๋ออยากจะเหมือนเข้าตู้สติกเกอร์เข้าปุ๊บ
ครับ ฮะ
ถ่ายรูปอย่างนี้เลยแชะอย่างนี้เลยนะคะต้องบอกจานัสโปของเราหลับตาแต่ว่าไม่ต้องยิ้มแป๊บเดียว
หลับตาแล้วนิ่งๆแป๊บเดียวไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำ
ใช่แล้ว
มันเหมือนเป็นการถ่ายภาพปึ๊บยิงเข้ามาปึ๊บมันก็จะเขาเรียกว่าสำรวจผิวหน้าของเราไปชั้นลึกเลย
อืม
ภายในไม่กี่วินาทีจริง1 นาที 1 นาทีนี่คือรวมเอาออกมาแล้วแต่จริงๆแล้วถ้าคุณนั่งปึ๊บไม่
ถูกต้อง ค่ะ
ถึง10 วิเสร็จ
ถูกต้องนะคะก็คือแค่ถ่ายภาพแค่3
ครับ
วิจะมีทั้งหมด3 แสงด้วยกันค่ะนะคะ
ฮะ
ตอนเราหลับตาเราเหมือนเราไปถ่ายภาพสตูดิโออะ
ครับ
ที่มันจะมีแฟลชยิงมาปั๊บปั๊บปั๊บจะมีทั้งหมด3แฟลชหรือว่า3แสงด้วยกันไอ้แต่ละแสงตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวช่วยวิเคราะห์ผิวหน้าของเรา
แสงแต่ละชั้นอย่างนี้เหรอแสงนี้ชั้นนี้ใช่
ใช่ใช่ แสงชั้นแรกเขาเรียกว่า normal light มันจะเห็นผิวหน้าชั้นนอกของเราเนี้ยที่แบบส่องกระจกเนี่ย จะสามารถเห็นได้
ครับ
แสงที่2ค่ะนะคะเป็นUV light ตัวนี้ก็จะเห็นพวกฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ polarize ก็จะลึกลงไปอีก ดูพวกริ้วรอยความชุ่มชื่นผิวนะคะตรวจผิวหน้าฟรีวันนี้ตรวจฟรีด้วยเดี๋ยวให้เชิญชวนนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่อยู่ชั้น2ตรงนี้แล้วยังไม่เคยได้ตรวจผิวหน้ากับทางยูเรนัสคลินิกวันนี้ตรวจฟรีเพราะว่าหนุ่มคนนี้มาเองเขาจ่ายตังค์รอไว้แล้ว
อันนี้ตรวจฟรี ครับผม
ทุกคนไปตรวจได้เลยเขาจ่ายไว้แล้ว
สำหรับใครนะครับที่อยากเขาอยากเรียกว่าอยากรู้ถึงปัญหาไม่ว่าจะเป็นชั้นนอกชั้นใน ของผิวหน้านะครับซึ่งตัวนี้ก็ผมว่าตอบโจทย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับการที่จะมาเช็คว่าเราจะแก้ปัญหายังไงให้มันตรงจุด
อืม
เพราะว่าบางทีเราอาจจะมีปัญหาที่ชั้นในหรือว่าชั้นนอกหรือชั้นตรงไหนเนี่ย
อืม
ตัวเครื่องตัวนี้จะบอกเราได้แล้วก็เราจะแก้ปัญหาได้ครับก็อยากแนะนำให้ลองไปตรวจดูซึ่งตรวจฟรีด้วย
ถูกต้อง อืม
เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าแข่งกับฟ้าร้องเพราะเกิดฟ้าร้องจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเราฟ้าร้องอ๋อเตรียมตัวกระตุก
อ๋อ ร้องกระตุกไม่ไหวแล้วร้องตลอดเวลาเหลือเกิน
กระตุกไม่ไหวแล้วนะคะอ่ะก็นี่แหละค่ะนะคะสนใจก็แวะไปตรวจผิวหน้ากันชั้นล่างได้นะคะเอาล่ะเรื่องผิวหน้าไปแล้วหุ่นรูปร่างราคาฟิตเนสบ่อยไหมดูแลหุ่นยังไงบ้าง หุ่น ทำไมอ่ะไม่
ไม่อยากตอบ ไม่ค่อยได้ไปแล้วช่วงนี้
ค่อยเดิน จริงหรอเอาเพราะว่าเราถ่ายละครเยอะด้วย
ใช่ ครับช่วงนี้ติดกิจกรรมใหม่เตะบอล
นี่ เอ้ยแต่เตะบอลก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งเหนื่อยอยู่นะเพราะว่าสนามค่อนข้างกว้าง
ครับ ใช่ครับ ก็
อยู่กองหน้า อยู่ไหนคะ
กองหน้าอย่างเดียวครับเน้นกองหน้า
เน้นบุกอย่างเดียวเลย
ครับให้เขากันกันเองส่งบอลให้เราเรายิงอย่างเดียว
เรารอทำประตู
เราทำประตูซึ่งก็ทำไม่ได้ด้วยซึ่งกองกลางทำ
รอทำประตูทำได้ไหม เอากองกลางทำ
ครับ
เราแค่ไปแบบหล่อๆเราเล่นเราเวลาแบบว่าไปออกสื่อสัมภาษณ์เราจะได้มีอะไรตอบว่าแบบเล่นอะไรอยู่อ๋อผมเล่นฟุตบอล
ไปยืนรอ ใช่ครับเพิ่งได้เล่นมาสัก2
อ่ะ หล่อๆอ่ะ
อาทิตย์เองครับ
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับแต่รองเท้ามี3
ปกติ
คู่แล้ว
ใครสนใจจะบริจาคเพิ่มเติมได้นะคะ
พอแล้วเยอะ
เอาหรอเยอะแล้วหรอเยอะแล้วหรอเยอะแล้วหรอ
เยอะแล้ว
นะคะอ่ะนี่ก็คือเล่นกีฬาฟุตบอลก็คือเป็นงานอดิเรกของหนุ่มคนนี้นะคะแล้วอย่างอื่นล่ะที่ทำให้เราแบบ
ครับ
firm ขึ้น หรือมีเทคนิคการดูแลหุ่นยังไงเพราะว่าแน่นอนว่าถ่ายละครถึง2เรื่องปล่อยเพลทไม่ได้อยู่แล้วถ้าเป็นพระเอกเนาะ
ครับแต่ก็เริ่มเปลี่ยน
เริ่มแล้วเหรอจริงเหรอ
ใช่
แหวกให้ดูหน่อยได้ไหมแบบเปิดอย่างเงี้ย
โอ้
เปิดแค่เสื้อ
แบบนี้เขาเรียกว่าฆ่าตัวตายเลยนะ
ฮะ จริงเหรอ
ใช่
มันมาแล้วเหรอมันปิ้นไหมมันมีนิดนึงเหรอ
ก็เกือบปีนแล้วนะ
มีไหม งั้นพี่นุ้ยแนะนำตัวใหม่
อะไรฮะ
ตัวใหม่ RD
อาดี
RD คือทรีทเมนต์ตัวที่ช่วยกระชับสัดส่วนเฉพาะจุดได้หน้าท้องได้เอวได้ต้นขาได้ต้นแขนได้เหมือนกันอย่างคุณริวบอกว่าทานเยอะไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาการออกกำลังกายต่างๆแน่นอนว่านะคะต้องใช้ตัวนี้ตัวช่วย
ครับ ก็ดีเหมือนกันครับผม
ดีไหมดีไหม นอนทำหน้าไปด้วยครูเซลนอนทำ RD ไปด้วยอีกครึ่งชั่วโมงรวมหน้ากับตัวแล้ว1ชั่วโมงได้ทั้งหน้าแล้วก็ได้ทั้งตัวด้วย
ครับ
ซึ่ง RD ที่เมื่อกี้เราคุยกันไปหลังไมค์เมื่อกี้นะคะพอจำได้ไหมเพราะ
ครับ
RD เนี่ยมันช่วยนอกจากกระชับสัดส่วนแล้ว มันมีคุณสมบัติอย่างอื่นอีกด้วย
จริงๆมันก็มีเพราะว่าผมก็เคยไปเขาเรียกว่าอะไรไปอีเวนท์ที่อื่นก็เคยเห็นพูดถึงเรื่องพวกนี้ที่นุ้ยพูดก็จะมีเรื่องของผิวเปลือกส้ม
ใช่ ใช่
ผิวเปลือกส้มแตกลาย ตัวนี้มันจะช่วยทำให้ เปลือกส้มหายกลายเป็นเปลือกมังคุด
ใช่ ว้ายไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็คือเซลลูไลท์หรือผิวเปลือกหนักกว่าเดิมเลยเปลือกมังคุดเลยม่วงมาเลยม่วงมาเลยเข้มเลย
หนักกว่าเดิม ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็คือ
มันทำให้ผิวเปล่งปลั่งขึ้นดูตึงขึ้น
ใช่
ครับผมก็รอยย่นรอยแตกก็จะหายไป
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ในเรื่องของ
บวมน้ำ
บวมน้ำอกกระซิบอย่างนี้คนดูรู้
ใช่ไม่เพราะว่าดารานักแสดงเขาจำบทเยอะแล้วจะให้เขามาจำเขาแค่มานอนทำทรีทเมนต์เขาก็คือออกมาแล้วเขาหล่อเลยไงเขาไม่อยากจะจำหรอกว่าแบบว่า เทคโนโลยีตัวนี้มันชื่ออะไรมันอะไรเข้าใจเพราะว่าหลายๆคนหลายๆนักแสดงบอกว่าชอบเครื่องนี้ที่มันทำแบบนี้แบบนี้แต่ว่าจำชื่ออาจจะจำชื่อทรีทเมนต์ไม่ได้อันนี้เราเข้าใจเป็นเรื่องปกติ
ครับ
RD ตัวนี้ที่บอกว่าช่วยลดการบวมน้ำด้วย
ผมยังไม่เคยทำเลยแต่ว่าน่าจะรอบหน้า
ตัวนี้ช่วยได้ที่คุณบอกว่าตอนนี้เริ่มมีความแบบสัดส่วนแบบมีไขมันเพิ่มขึ้นนิดหน่อย
ครับ
ตัวนี้เฉพาะจุดได้เลย
ถ้าไม่รีบทำตอนนี้มันจะ เยอะขึ้นแล้ว
ว่างไหมล่ะ
ไม่ว่างเลยสิ
วันเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปต่อ
ไว้รอบหน้า
เอาเดี๋ยวไปรอบหน้าเนาะเพราะเดี๋ยวจะมีอีเวนท์ที่สำโรง
ครับ ครับ
ด้วยลำปาง
สำโรงมีอาดีไหมฮะ
ไปไหมลำปางก็ไปเหรอคะ คุณไปหมดเลยก็คืออีเวนต์ทั้งปีนี้น่าจะ100อีเวนต์
เรียกว่าพิธีกรพี่นุ้ยไปไหนยูโรไปด้วย
ไปด้วยแต่ว่าสำโรงเป็นน้องสาวนะคะ
ครับ เอาถ้างั้นผมไม่ไปแล้ว
น้องยุ้ยน้องยุ้ยโอ้ยน้องยุ้ยก็น่ารักน้องยุ้ยไง
รอเล่น
น้องยุ้ยน้องยุ้ย
ไปอยู่แล้ว
ไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วนะคะเจอกันทุกที่นะคะกับที่ยูเรนัสคลินิกค่ะเมื่อกี้
ครับ
RD ที่บอกไปใครสนใจเนาะอย่างเป็นคุณแม่หลังคลอดก็ได้แต่ว่าต้องรอ6เดือนไปแล้วนะอย่างเมื่อวานพี่รถเมย์มาก็รอ6เดือนไปแล้ว ให้แบบ ข้างในมันโอเคนิดนึง
นั่นกลับมา
แล้วก็ค่อย
ปกติก่อน
ใช่นะคะก็อยากจะกระชับสัดส่วนก็เน้น RD อย่างนี้พี่นุ้ยถามหน่อยระหว่างหน้ากับหุ่นให้ความสำคัญอะไรมากกว่ากันคะ
ถ้าสมมติว่าถามเลยจะไม่ตอบแบบกลางๆแล้วกัน
อ่ะ
หน้าดีกว่า
อยากให้แบบหน้า
ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เหตุผล
ถ้าหุ่นเนี่ยใส่เสื้อผ้าได้
อะไรนะ
เสื้อผ้ามันก็ช่วยปกปิดในเรื่องของหุ่นต่างๆได้แต่หน้าเนี่ยเราไม่ได้คุมหน้าไปข้างนอกไงฮะ
เสื้อผ้า อ๋อ เออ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  ใช่
ผมก็เลยเลือกหน้าดีกว่าอยากให้มันหน้าโอเค
ถ้าระหว่างความสำคัญระหว่างหุ่นกับหน้าคุณยูโรเขาเลือกผิวหน้าเพราะว่าหน้ามันเห็นปุ๊บมัน
ให้ความสำคัญมากกว่า ครับ
first impression มันต้องเห็นเลยและอย่างออกกล้องหน้าต้องหล่อและสวย
ครับหน้าต้องสวย สวย ครับ
ก็เนี่ยแหละค่ะใครที่บอกว่าอยากจะสวยอยากจะหล่อมาได้นะคะกับยูเรนัสคลินิกของเรานะคะแล้วก็ไปหลายที่มาที่นี่เป็นไงบ้างคะอันนี้เรา grand opening ด้วยบอกเล่าบรรยากาศในร้านยูเรนัสคลินิกนิดนึง
เฮ้ยเพิ่งเปิดเลยเหรอฮะ
เพิ่งเปิดได้ 3เดือนแต่ว่าเผอิญว่าเราได้ฤกษ์มาเราไปดู
สาขาแรก
ปกติเขามีหมอเนาะใช่เขาดูฤกษ์แต่ที่นี่เป็นหมอตั๊กแตน เขาดูฤกษ์วันนี้แหละต้องวันนี้เลยที่คุณยูโรมาปุ๊บเปิดร้านปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ
grand opening ต้องเป็นที่นี่
ไม่เมื่อวานก็มีไม่ใช่
มันก็มี หยอกหยอกก็คือได้ฤกษ์ละกันได้ฤกษ์รู้ตรงเนี้ยที่เขาว่างจัดกิจกรรมการเป็นการ
ครับ
grand opening จริงๆเราเปิดมา3เดือนแล้วแต่วันนี้อยากจะประกาศให้พี่น้องชาวบางใหญ่ให้ทราบว่าเราเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะนี่สาขาเมื่อกี้เขาไปนั่งเป็นไงบ้างห้อง VIP ห้องต้อนรับ
ก็เช่นเคย หรูดูดี
ค่ะ
มีสไตล์ ตามแบบฉบับของยูเรนัส
ค่ะ
ครับผมว่าจะไปสาขาไหนนะครับก็จะมีความเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วครับผม
นะคะก็มีแบบหลายสาขาตอนนี้21สาขาเสิร์ฟใกล้บ้านคุณแล้วชาวบางใหญ่ก็แวะมาดูแลตัวเองได้ที่นี่
ฮะ เราอย่าเพิ่งหาว
ฮะ
หาวแล้ว
มันไม่มีเพลงอ่ะปกติมันจะมีเพลงตื้อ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 บรรยากาศฝนก็ตกซะด้วย
ขอโทษทีมองพอดี ครับ
นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านใครที่ยังไม่เคยไปชมนะคะด้านในก็เข้าไปสำรวจได้แต่ว่าห้ามหยิบอะไรออกมานะคะห้ามหยิบอะไรออกมานะคะเข้าไปชมได้ตามห้องต่างๆหรือว่าจะไปเป็นลูกค้าเราก็ได้นะคะยินดี้ให้คำปรึกษาด้วยนะคะเอาล่ะมาถึงตรงนี้ก็ฉลองครบรอบค่ะเขาเรียกว่า
ครับผม ได
เดือนหน้า4 ปี21 สาขาเดี๋ยวให้คุณยูโรค่ะฝากอะไรถึงผู้บริหารแล้วก็เหล่าบรรดาเขาเรียกว่าพนักงานของยูเรนัสคลินิกสักเล็กน้อยค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นสาขาหรือว่าในเรื่องของลูกค้า
ค่ะ
ที่ไว้วางใจทางคลินิกนะครับผมก็ดีใจนะแล้วก็ขอให้
ค่ะ
มีแต่ความสุขแล้วกันมีแต่สุขภาพสำหรับผู้บริหารนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
อืม ค่ะ
ซึ่งความสำเร็จก็มันมาอยู่แล้วแหละเพราะว่ามาตั้งแต่10กว่าสาขาจนนี้ 20กว่าแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าน่าจะ20-30เร็วๆนี้ครับผม
นะคะขอบพระคุณคุณยูโรด้วยนะคะแล้วก็ฝากผลงานทิ้งท้ายไว้นิดนึงแล้วกันนะคะเมื่อกี้บอกว่าถ่ายอยู่2เรื่อง
ครับผม ครับ
นะคะย้ำอีกสักรอบหนึ่งว่าจะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่หรือว่าตอนนี้มีผลงานอะไรที่ rerun หรือ on air อะไรอยู่
ครับก็ถ่ายทำไฟน้ำค้างอยู่ใกล้ใกล้จะปิดกล้องแล้วครับน่าจะปิดกล้องประมาณเดือนหน้า ครับก็ช่วงนี้ก็อัดหนักเหมือนกันครับก็อยากให้ปิดกล้องเร็วครับอีกเรื่องนึงก็เพิ่งเปิดครับคนกล้าท้าชน
อืม อืม
ครับก็ลุยหนักเหมือนกันเป็นละครบู๊ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย
อืม
ตากแดดร้อนเดินทางไกล
ร้อนแล้วต้องโชว์ไหม ในเรื่องนั้นต้องโชว์ซิกแพคไหมมีบ้างไหม
ก็มีครับแต่ว่าครับแต่ยังไม่ถ่ายครับถ้ามันใกล้ถ่ายเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาทำ
มันต้องมีเนาะบูหน่อย
RD ครับผม
ทำอาดีนะคะมาเก็บกระชับนิดนึง
ครับ แล้วก็ตัวช่วยทางรัฐครับผม
นี่เป็นตัวช่วยบอกเลยค่ะทั้งผิวหน้าแล้วก็หุ่นรูปร่างนะคะที่ยูเรนัสคลินิกจ๋าเพิ่งมาเขาจะสวัสดีขอบคุณและสวัสดีกันแล้วไปอะไรติดฝนเหรอคะ
ไม่ ไปงานตอนเช้ามา
อ๋อไป
งานพี่เบนสันติราชแฟนมีต
อ่ะ อ๋อเหรอคะพี่เบนสันติราชที่ไหนอะคะ
ครับผม วิภาวดี
อ๋อรถติดใช่ไหม มาไกลมากงั้นเดี๋ยวให้ทางยูเรนัสออกตั๋วเครื่องบินเดี๋ยวให้ไปส่งนู้นเลย
วิภาวดี
กลับบ้านวิภาวดี ลงดอนเมืองเอ๊ะขึ้นตรงไหนเนี่ยขึ้นบางใหญ่ นะคะเอาละค่ะวันนี้ค่ะนะคะก็เดี๋ยวให้คุณยูโรนะคะเชิญชวนแล้วก็ฝากทิ้งท้ายเรื่องของการดูแล ตัวเองนิดนึงทั้งผิวหน้าแล้วก็หุ่นรูปร่างค่ะฝากแฟนๆนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับที่บางใหญ่เชิญชวนค่ะ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับสำหรับใครที่อยู่แถวนี้นะครับก็มีเขาเรียกว่ามีความไม่กล้าหรือความไม่มั่นใจในตัวเองนะครับไม่กล้าที่จะเข้าคลินิกหรือว่าไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองซึ่งมาที่นี่ก็จะผมว่าน่าจะครบไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับสำหรับ คุณผู้ชายแล้วกันคุณผู้หญิงน่าจะมีแบบความดูแลตัวเองอยู่แล้วคุณผู้ชายผมคิดว่าการดูแลตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณและก็หน้าตารวมไปถึงรูปร่างด้วยครับซึ่งก็อยากแนะนำให้ลองเปิดใจเข้ามาดูรับรองว่าคุณจะประทับใจแน่นอนครับ
นี่เลยขอบพระคุณคุณยูโรยศวรรธน์ปรบมือและกรี๊ดหน่อย
เสร็จแล้วเหรอฮะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ง่ายเลย จบแล้วอีเวนต์จบแล้วโอเคอะไรนะอยากร้องเพลงอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อยากร้องเพลงมากเลย
ร้องเพลงอะ สักฮุกหนึ่ง
อยากร้องเพลงแต่ว่าไม่ได้จะร้อง
ก็ขอร้องอะ ฮะ
อยากร้องแต่ไม่ได้จะร้อง
อ๋อพูดว่าอยากร้องเฉยๆแต่ไม่อยากฮะ
อาย
ไม่อายเดี๋ยวพี่นุ้ยฮะเดี๋ยวพี่นุ้ย intro ให้เอาเพลงไหนเพลงอะไรดีเพลงอะไรดี เดี๋ยวฮัมให้เดี๋ยวฮัมให้ เพลงอะไรเพลง
อยากฟังเพลงอะไร
โอ้ยไม่รู้เลยต้องถาม FC แฟนคลับอยากฟังเพลงไหนคะ ฮะ อ่ะ
อ่ะผมร้องพี่นุ้ยเต้นแล้วกัน
เอาจริงเหรอ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอาย
เอาเลย
เอาจริง
มันเต้นยังไงอ่ะมันเต้นยังไงอ่ะ
เต้นง่ายๆลูกคู่ก็เต้นแค่นี้ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีคลินิกนะคะ
น่ารักที่สุดค่ะนะคะขอบพระคุณด้วยก็เอิญบอกว่าอยากจะร้องเพลงก็เลยจัดให้เบาๆนะคะถือว่าเป็นกิมมิคเขาจะมีความแบบน่ารักเขาจะมีความแบบว่ามีความฮาอยู่เบาๆนะคะตรงนี้ไปทุกที่ก็คือเรียกเสียงฮาแล้วก็รอยยิ้มให้กับ
ครับผม
FC แฟนคลับในทุกๆที่เลยก็ฝาก support หนุ่มคนนี้ด้วยแล้วก็ฝากนะคะยูเรนัสคลินิกไปในทุกๆที่ก็จะได้เจอคุณยูโรในทุกๆที่ด้วยนะคะเอาล่ะนะคะลำดับถัดไปขอเรียนเชิญค่ะคนสวยของเราค่ะนะคะ เรียกว่าเป็นตัวแทนของทีมบริหารค่ะเรียนเชิญคุณณัฐนภัชชาภูริวัฒน์กุลชากรหรือว่าคุณแบนมอบช่อดอกไม้ใหญ่มากอีกหน่อยก็คือจะใหญ่บังหน้าดาราแล้วนะคะช่อดอกไม้เรายิ่งใหญ่เหลือเกินนี่เลยถ่ายรูป นี่เลย เหมือนจะรู้ว่าช่อดอกไม้สีเขียว รู้หรือเปล่านะเนี่ยรู้ป่ะไม่รู้หรออุ้ยสีเดียวเลยอ่ะสีเดียวกับช่อเลยสีเดียวกับ backdrop กลืนไปเลยนะคะเนี่ยโอ้โหแต่ว่าความหล่อนี่คือพุ่งมา พุ่งมา ยิ่งเจอคือ หล่อขึ้นเรื่อยๆอ่ะขอเสียงปรบมือด้วยเดี๋ยวให้ถ่ายรูปเดี่ยวสักนิดนึงนะคะสำหรับสุดหล่อคนนี้ นี่เลย อ่ะเดี๋ยวฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะพรุ่งนี้ได้เจอสาววันนี้หนุ่มหล่อแล้วพรุ่งนี้สาวสวยคุณทิสามานะคะคุณทิสาช่อง7เหมือนกันนะคะนางเอกนะคะโอ้สไตล์สายเกาสายเกามากันได้นะคะ ถ่ายรูปได้เลยรูปดงรูปเดียวถ่ายรูปเท่ๆเท่มากหล่อมากดีมากนี่มาบิวให้ไงนี่ขอหน้าแบบเข้มๆดุๆขอแบบเข้มๆเข้มๆแบบหน้าแบบจริงจังอ๋อไม่อ๋อขอแบบยิ้มมุมปากขวาขึ้นนิดนึงกระตุกขึ้นนิดนึงอ๋อ เนี่ยน่ารักอะไรให้ทำอะไรก็ทำไปหมดเลยน่ารักตลอดนะคะอ่ะแล้วเราจะไปเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะแขก VIP หนึ่งท่านเนาะคุณวิไลนุชค่ะ คุณวิไลนุชมารับ ร่มเนาะมีลายเซ็นของคุณยูโรอยู่นะคะ คุณวิไลนุชค่ะเรียนเชิญแขกกิติมศักดิ์ของเราค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะอ่ะระหว่าง